HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดยธีรวดียิ่งมี และณัฐนรีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ พร้อมกับทริปดีๆเรามีมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังค่ะ อยู่กับดิฉันเหมือนเช่นเคยค่ะธีรวดียิ่งมีค่ะ
ณัฐนรีสุขดีค่ะ
ก็สัปดาห์นี้นะคะเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนกรกฎาคมนะคะแต่หลายคนก็อาจจะคิดว่าผ่านไปเร็วมากนะคะเพราะว่ากำลังจะอยู่ในช่วงของวีคเอนด์แล้วด้วยค่ะพี่แมวเพราะว่ามีทั้ง
อืม
อาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษานะคะก็ในเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่ นะคะก็เข้าวัดกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวนี้พระ ท่านก็เทศสนุกเชียวค่ะพี่แมว
ใช่ค่ะ แล้วก็
ได้ใจวัยรุ่น
ใช่ กำลังจะบอกว่าวัยรุ่นก็หันเข้าวัดฟังธรรมกันเยอะนะคะ
อืม
เพราะว่าด้วยบริบทของการเข้าวัดมันก็ แตกต่างจากสมัยก่อน
ค่ะ
ก็มีวัยรุ่นนี่ก็วัยหนุ่มสาวแล้วกันอะ
เขามีไปเวียนเทียนกันเยอะเลยนะคะ
เข้าวัดเข้าวากันมากขึ้น
แต่งตัวสวยแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
ก็วันหยุดแบบนี้นะคะวีคเอนด์แบบนี้ก็อาจจะต้องทำอะไรดีๆนะคะแล้วก็เราเป็นชาวพุทธนะคะพิธีกรรมทาง พุทธศาสนาก็อยากให้เข้าร่วมกันนะคะทำบุญไหว้พระเวียนเทียนนะคะแต่ในเรื่องของข่าวสารและกิจกรรมสุขภาพเนี่ยเราก็มีมาเหมือนเช่นเคยค่ะของดิฉันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เขาเรียกอะไรเป็นปัญหาหนักอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
อืม ใช่ค่ะ
กับวัยรุ่นค่ะเพราะว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาจะติดบุหรี่ไฟฟ้าเยอะ ก็เสี่ยงที่ปอดจะพังอะนะคะคือเนื่องจากสถานการณ์การใช้บุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเยาวชนประเทศไทยตอนนี้น่าวิตกมาก นะคะเป็นสถิติที่พุ่งแรงที่สุดในรอบ10ปี อะแรงมากในรอบ10ปีปัจจุบันพบวัยรุ่นไทยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง5เท่า อันนี้ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคนะคะพบว่าในปีพ.ศ. 2558ย้อนหลังไป10ปี เยาวชนเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าร้อยละ 3.3 เองค่ะแต่พอมาปี 65 ตัวเลขพุ่งสูงมาร้อยละ 17.6 และล่าสุดในปี 67 พบว่าเยาวชนไทยอายุ 6-30 ปีสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูงถึงร้อยละ 18.67 สาเหตุหลักนะคะมาจากภาพลักษณ์ของบุหรี่ไฟฟ้าในสื่อต่างๆคือเขาก็พยายามนำเสนอว่ามันปลอดภัยไม่มีควันมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติหลากหลายส่งผล เขาเรียกอะไรอะส่งผลต่อเพศหญิงแล้วก็เพศชายในระดับ ข้อมูลเนี้ยมันกระจายอะนะคะคราวนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเยาวชนในระดับประถมศึกษาเนี่ย มันก็เลยทำให้หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันมากขึ้นแล้วก็ยังพบว่าช่วง 9-12 ปีเป็นกลุ่มที่อายุต่ำที่สุด อยู่แค่ป.3 ป.4 เองนะคะเนี่ยก็ติดบุหรี่ไฟฟ้าละ เปรียบเทียบกับสมัยก่อนนั้นถือว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นสมัยมัธยม เดี๋ยวนี้อยู่ในสมัยประถมละ อันนี้คือน่ากังวลมากนะคะ ในเรื่องนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สาธกาพิมรุณ อาจารย์ประจำภาควิชาสุขภาพจิตและการพยาบาล จิตเวชศาสตร์นะคะ ก็ของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย เขาก็เป็นที่ปรึกษาของพวกนักศึกษาพยาบาล แล้วก็สร้างสังคมไทยสูบบุหรี่ เขาพูดถึงสาเหตุหลัก นะคะ ของกลุ่มเพื่อนแล้วก็วัยรุ่น คือเขาบอกว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญที่สุดที่ทำให้มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการชักชวนการลองผิดลองถูก นะคะสำหรับบุหรี่ไฟฟ้านี่แหละ แล้วก็ความอยากรู้อยากลองเป็นไปตามวัย อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง แล้วก็โซเชียลมีเดียที่โฆษณาชวนเชื่อ ดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็บางสื่อนำเสนอเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดว่าอยากเลิกบุหรี่ธรรมดาเนี่ย มาหันมาสูบช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ถ้าสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ย บางทีเยาวชนเขาไม่ได้รับรู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ก็เลยส่งผลให้ยอดมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ปัจจุบันเขาก็บอกว่าซื้อขายก็ง่ายผ่านทางออนไลน์ ก็ทำให้เยาวชนหันไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่าย โดยที่ผู้ปกครองก็อาจจะไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้รับรู้นะคะ คืออันตรายของบุหรี่ไฟฟ้ามันส่งผลกระทบต่อร่างกายไม่ต่างจากบุหรี่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าสารเคมีในบุหรี่ไฟฟ้าคือสารนิโคตินเหมือนกัน เมื่อร่างกายได้รับสารนิโคตินมาก แล้วก็ระยะยาวก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทางด้านไหนคะ ก็คือทางด้านระบบหายใจปอดจะอักเสบค่ะ แล้วก็ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ ลามไปถึงกลายเป็นโรคมะเร็ง นะคะ แล้วก็ระบบสมองและประสาทนะคะ โดยทั่วไปก็สมองจะได้รับการพัฒนาจนถึงอายุ 25 ปี แต่คราวนี้ถ้าได้รับสาร นิโคตินเข้าไปนานๆเนี่ยทำให้สมองทำงานลดลง ความจำสมาธิอารมณ์อย่างเงี้ยก็ไม่ปกติ แล้วก็ซึมเศร้าได้ง่าย มันมีกรณีศึกษานะคะ ซึ่งเคยเจอในโรงพยาบาล เขาจะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยไอเป็นเลือด มีอาการ หายใจเต้นผิดจังหวะ เป็นตัวอย่างของการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาก แล้วก็ใช้สารเสพติดที่ทำให้เกิดอาการซึมเศร้า อีกกรณีศึกษาคือผู้สูบบุหรี่ตั้งแต่อายุ 12 อะ สูบตั้งแต่ 12 จนถึงอายุ 19-20 จะมีการไอเป็นเลือดตรงต้องเข้ารับการรักษา อันนี้เป็นกรณีศึกษาจริงๆ ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ คือกรณีที่ฉันเล่ามาเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเยาวชนเนี่ย เริ่มต้นจากการลิ้มลองบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการติดยาเสพติดอื่นๆในอนาคต เช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กัญชายาบ้านะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งคือการสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นเนี่ย หรือมันมีการใช้น้ำยาเคมีอื่นๆผสม เช่นมีทั้งกัญชายาอียาเค คราวนี้เยาวชนก็ติด คือมันมีหลายกลิ่นหลายรสนะคะ อย่างที่บอกเยาวชนเขาก็เสพติด ได้ง่ายนะคะ ก็ส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว โดยที่เยาวชนก็ไม่รู้ตัว คือถ้าวันนี้เยาวชนอยากจะหันมาเลิกบุหรี่ไฟฟ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ย สามารถฟื้นตัวได้เร็วเนี่ย หากเราหยุดบุหรี่ได้เร็วภายใน 24 ชั่วโมง สารนิโคติน จะหายออกจากร่างกาย จะทำให้หายใจได้โล่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า รับรสรับกลิ่นจะปกตินะคะ เคลื่อนไหวร่างกายก็สะดวกนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการเหนื่อยหอบ และเห็นว่าหากหยุดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วสุขภาพจะดีขึ้นในทุกวัน และหากเลิกบุหรี่ไฟฟ้า 1 ปี จะช่วยลดอัตราการเสี่ยงต่อความเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็ง เพราะโรคเหล่านี้เป็นสาเหตุหลักๆในการเสียชีวิตถึง 90% ของโลกนะคะ บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายและโทษไม่ต่างจากบุหรี่ธรรมดาค่ะ ก็อยากให้ผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ย ถ้าหากสงสัยว่าลูกกำลังใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องมีคือสติ อาจจะต้องเรียกมาพูดคุยถึงเหตุผลเปิดใจรับฟัง บางครั้งเยาวชนเขาอาจจะหลงผิดค่ะ หรือยังเข้าใจผิดอยู่ ก็อาจจะต้องชี้แจงทำให้เข้าใจตรงกัน แล้วที่สำคัญก็คือผู้ปกครองต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกนะคะ ก็ จริงๆน้องๆหนูๆเนี่ยเลิกบุหรี่ไฟฟ้ากันเถอะค่ะ เพื่อประโยชน์ของสุขภาพของตัวเองในระยะยาว
ใช่ค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย <tsk> คือมันเป็นการที่มันก็ คือพี่ก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้กันยังไง หรือว่าเขามีขั้นตอนหรือว่ากรรมวิธียังไงในการที่จะต้องไปซื้อไปสูบอะไร เพราะว่าเห็นผู้ปกครองหลายๆคนเขาก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันมีกี่ชนิดกี่ประเภทหรืออะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วอย่างที่น้องทีบอกเลยค่ะว่าบางทีเนี่ยมัน <tsk> คือมันไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของผู้ที่สูบเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของร่างกาย สุขภาพสถานะทางการเงิน แล้วก็ มันจะไปถึงบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เครียดนะ เพราะน้องๆบางทีเขาก็ หาเงินเองไม่ได้
อืม
แล้วบางทีมันก็อาจจะไปสู่ของการเกิดอาชญากรรมต่างๆ ที่เราได้ยินข่าวกันโดยทั่วไปนะคะ มันไม่มีประโยชน์เลยอะไรใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ไม่ว่ากับตัวของเราเอง แล้วก็สุขภาพของเรารวมถึงคนรอบข้างด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า อย่าเข้าไปยุ่งหรืออย่าเข้าไป <chuckles> ใกล้ได้นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงของดิฉันนะคะ ให้สังเกตเหมือนกันค่ะว่า ตัวเราหรือว่าคนในครอบครัวคนใกล้ชิดของเราเนี่ยเท้าบวมอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าอาการเท้าบวมเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณเบื้องต้นสารพัดโรคร้ายเลยค่ะคุณผู้ฟัง ทีนี้เราจะต้องมีวิธีการสังเกตหรือว่าจะถ้าเกิดเราพบว่าเราเท้าบวมแล้วเนี่ยเราจะต้องมีวิธีรับมือได้อย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้อาการเท้าบวมค่ะคุณผู้ฟัง อันนี้พูดถึงเป็นอาการที่เท้านะคะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆค่ะคุณผู้ฟังก็คือว่าที่บวมกดแล้ว รอยบุ๋มไม่ค้างนะคะ ถ้าเกิดรอยบุ๋มเนี่ย ไม่ค้างนะคะ ก็คือวิธีให้เราเนี่ยลองใช้นิ้วกดตรงบริเวณที่บวมสักประมาณ 5-10 วินาที แล้วเมื่อเรายกนิ้วออกแล้วเนี่ย ปรากฏว่ารอยบุ๋มนั้นน่ะไม่ค้าง ก็คือเป็นเนื้อแข็งๆแน่นๆ หรือบางรายเนี่ยอาจจะมีผิวลักษณะของผิวที่ขรุขระเหมือนเปลือกส้มนะคะ ทีนี้สาเหตุของการกดแล้วไม่บุ๋มค้างเนี่ยก็เกิดมาจากการอุดตันของทางเดินน้ำเหลือง ซึ่งพบได้น้อยค่ะ แต่จำเป็นต้องพบแพทย์นะ ถ้ามีอาการแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอีกหนึ่งประเภทค่ะคุณผู้ฟังก็คือบวมกดแล้วมีบุ๋มค้างรอยบุ๋มค้างนะคะ เขาจะมีสาเหตุหลักๆอยู่ประมาณ 5 อย่างด้วยกันค่ะคุณผู้ฟังก็คือ อย่างแรกเลยค่ะ เกิดมาจากหลอดเลือดดำที่ขาอุดตัน แพ้ยาหรือว่าสารต่างๆ ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าการติดเชื้อมานะคะ บวมน้ำก็เช่นเดียวกันค่ะ จากน้ำหนักร่างกายที่มากจนเกินไป หรือผลข้างเคียงของการใช้ยา ทีนี้ยังมีโรคบางโรคนะคะ ที่เริ่มต้นด้วยอาการเท้าบวม อย่างเช่นโรคไตอันนี้สังเกตง่ายนะคะ โรคหัวใจ
ค่ะ
โรคตับแข็ง โรคดีซ่าน โรคตับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่มีอาการที่ทำให้เกิดเท้าบวมได้นะคะ อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือโรคเป็นโรคเท้าช้างนะคะ หรือแม้กระทั่งเส้นเลือดขอด ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีอาการเท้าบวมแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเลยค่ะ เราจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ให้ดูว่าเราเนี่ยรับประทานอาหารที่มีรสจัดมากเกินไปหรือเปล่า ไม่ว่าจะ สารพัดจัดเลยค่ะ คุณผู้ฟังไม่ว่าจะหวานจัด เค็มจัด เปรี้ยวจัด หรือแม้กระทั่งเผ็ดจัด ลองดูค่ะว่าเราเนี่ยรับประทานอาหารเผ็ดจัดอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าทานอยู่ต้องละนะคะ หรือไม่ก็ต้องหลีกเลี่ยงที่จะไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไป ทีนี้ถ้าเกิดอยู่ในภาวะอ้วนที่มีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐานเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนเลยค่ะ ก็คือจะต้องลดน้ำหนักนะคะ ด้วยการออกกำลังกายหรือการควบคุมอาหารก็แล้วแต่นะคะ ไม่ควรที่จะยืนหรือว่ายืนนิ่งๆนานๆนะคะ ควรจะมีการขยับแข้งขยับขา เพราะว่าจะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้น ใครที่จะต้องยืนอยู่เป็นนานๆนะคะ ก็ต้อง ขยับเขยื้อนร่างกายด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดเมื่อ ก่อนจะนอนนะ เอาสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ ก็คือให้ยกเท้าให้สูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็จะช่วยลดอาการบวมที่เท้าได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการที่บวมผิดปกติมากเกินไป หรือว่าเอ๊ะ บวมมาหลายวันแล้วทำไมยังไม่หายสักที หรือว่ามีอาการอื่นๆร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาการที่ผิดปกติใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ให้รีบไปพบคุณหมอโดยทันทีเลยค่ะ ว่าเราเนี่ยอาจจะมีอาการบวมที่ไม่ใช่ละ อาจจะมีโรคอะไรที่แอบแฝงอยู่ในร่างกาย แล้วเขาก็ฟ้องว่าคุณกำลังเป็นโรคนี้อยู่ โดยอาการที่ฟ้องให้เราเห็นนั่นก็คือมีอาการเท้าบวมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้คุณหมอก็เลยบอกไว้เลยค่ะว่าให้เราหมั่นสังเกตความผิดปกติของร่างกายเอาไว้นะคะ เพราะว่าอาการเท้าบวมเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราเห็นว่าหลายวันแล้วอาการบวมเท้าเนี่ยก็ยังไม่หายหรือว่าอาการปวดต่างๆก็ไม่เห็นมีแต่ทำไมเท้ายังบวมอยู่นะคะนั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังอาจจะเป็นสัญญาณเตือนถึงโรคร้ายที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยที่เรากำลังเผชิญอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้เพราะฉะนั้น
อืม
โรคที่อีกหนึ่งโรคที่เราจะต้องสังเกตตัวเองแล้วก็เป็นอันตรายมากๆนั่นก็คือเท้าบวมนั่นเองค่ะสังเกตตัวเองดูนะคะคุณผู้ฟังว่าเท้าบวมอยู่หรือเปล่าแต่ว่าที่ทำเป็นประจำแล้วก็ช่วยได้นะคุณผู้ฟังที่ทำอยู่ที่ฉันแอบทำอยู่บางวันที่จะต้องใส่รองเท้าส้นสูงนานๆก็คือก่อนนอนเนี่ยยกเท้าให้สูงสักประมาณ5นาทีช่วยได้อยู่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วไม่หายคุณหมอค่ะช่วยได้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะก็ลองสังเกตตัวเองดูค่ะ พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ฟังแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการกันค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพนะคะก็ยังอยู่กับดิฉันธีรวดีและพี่แมวคุณณัฐนรีนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับทริปสุขภาพนะคะดิฉันมีเทคนิคการฝึกนอนแก้ปัญหามานะคะ มีทั้งดูและดอนเลยคือดู ต้องทำอะไรผ่อนคลายในช่วงเวลา30นาทีถึง1ชั่วโมง นะคะดอนก็คือหลีกเลี่ยงการใช้ อุปกรณ์สื่อสารดูทีวีดูโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะอันนี้คือ สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ เข้านอนและตื่นเวลาเดิมค่ะ แล้วก็ดอนก็คือหลีกเลี่ยงการดื่มคาเฟอีน6ชั่วโมงก่อนนอน6ชั่วโมงนะคะก็จะทำให้หลับสบายขึ้น ออกกำลังกายก่อนเข้านอนประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะคะ คืออันเนี้ยหรือไม่ก็ออกกำลังกายตอนเช้านะคะสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือ หลีกเลี่ยงอาหารมื้อใหญ่3ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ ดูก็คือรับประทานอาหารในเวลาเดิมทุกวันนะคะแล้วก็ สุดท้ายของดูก็คือสร้างสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการนอนนะคะคราวนี้ดอนก็คือหลีกเลี่ยงการนอนหลับ ที่มันมีสถานที่ดังๆอ่ะบางคนเขาก็ต้องเหมือนปิดผ้าม่านให้สนิทเลยนะพี่แมวคือต้องมืด
ทุกคนบอกต้องมืดสนิท
บางคนเขาใส่อะไรอะที่ปิดตาน่ะ
จริงๆใช่ใช่ค่ะ
ที่ปิดตาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราลองมาฝึกกันดูค่ะว่า แก้ปัญหาการนอนไม่หลับได้ยังไงบ้างนะคะ อ่ะอีกทิปแรกของดิฉันผ่านไปดิฉันต่ออีกหนึ่งคลิปเบาๆในเรื่องของการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ เห็นข่าวกันเป็นมะเร็งลำไส้กันนะคะดิฉันก็เลย มีมาฝากคุณผู้ฟังว่าไอ้การส่องกล้องมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันสำคัญยังไงนะคะ การส่องกล้องมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันเป็นการตรวจดูความผิดปกติภายในลำไส้โดยละเอียด ช่วยให้แพทย์สามารถตรวจคัดกรองติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ ซึ่งอาจจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งในอนาคตได้นะคะ รวมถึงการตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นถ้าส่องกล้องมันจะเห็นตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็รักษาได้ คราวนี้ ใครบ้างที่ควรจะตรวจ ก็เป็นคนที่อายุ 45 ปีขึ้นไป แนะนำให้ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นประจำ อาจจะสักปีละครั้งก็ได้นะคะ check up มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ อันเนี้ยต้องเข้ารับการตรวจแบบเร็วขึ้น คือต้องตรวจตั้งแต่อายุ 40 ปี หรือว่าเร็วกว่านั้นนะคะ เคยเป็นมะเร็ง เคยเป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง นะคะ อันนี้ก็ต้องตรวจเหมือนกัน มีอาการผิดปกติที่สงสัยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ เช่น ท้องผูกสลับกับท้องเสีย ปวดท้องเรื้อรัง มีเลือดออกทางทวารหนัก น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ อันนี้ถือว่าเป็นอาการผิดปกติ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่เป็นวิธีที่ได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้ผลแม่นยำ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่อะนะคะ คราวนี้หากมีปัจจัยเสี่ยงหรือมีความผิดปกติ ไม่ควรที่จะรอช้ากับคุณผู้ฟัง ก็ไป check up รีบตรวจวินิจฉัยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเจอแต่เนิ่นๆก็รักษาไม่ให้มันลุกลามได้ค่ะ
ก็ จะบอกว่า <chuckles> หลายต่อหลายอย่างนะคะบางทีมันก็ต้อง ดูตัวเองนะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
<chuckles>
เอาละค่ะมันดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มารู้จักดิฉันจะพาคุณผู้ฟังได้ไปรู้จักสารแห่งความสุขกันค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าทุกวันนี้บางทีการใช้ชีวิตก็เครียดไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะคะยิ่งช่วงนี้นี่เพิ่งจะเปิดเทอมกันมานะคุณพ่อคุณแม่บางคน
ฝนตกรถติด
เครียดเครียดใช่ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยจะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยมารู้จักสารแห่งความสุขกันค่ะซึ่งสารแห่งความสุขนะคะคุณผู้ฟังถือว่าเป็นสารเคมีธรรมชาติที่สมองเนี่ยเขาหลั่งออกมาเพื่อควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ภาวะจิตใจของเราค่ะ
เงินก็
โดยเขาเนี่ยจะมีบทบาทในการสร้างความรู้สึกความพึงพอใจการกระตือรือร้นการผ่อนคลายรู้สึกว่าการมีเป้าหมายในชีวิตทีนี้ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยมีสารเหล่านี้อยู่ในที่ระดับสมดุลก็จะช่วยส่งเสริมทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจของเราเนี่ยให้ดีมากขึ้นมีอะไรบ้างอย่างแรกค่ะคุณผู้ฟังโดพามีนค่ะซึ่งสารนี้เนี่ยเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกพึงพอใจแรงจูงใจนะคะหากระดับโดพามีนสมดุลแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราสนุกกับสิ่งต่างๆมีเป้าหมายแล้วก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้น สารต่อไปลองดูค่ะว่ามีหรือเปล่านะคะเซโรโทนินค่ะซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเขาจะส่งผลต่อความรู้สึกสงบผ่อนคลายมีความมั่นคงทางอารมณ์ถ้าเกิดขาดสารนี้นะคะคุณผู้ฟังก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกว่าซึมเศร้าวิตกกังวลหรือแม้กระทั่งหงุดหงิดง่ายอ่ะมองอะไรก็ขวางหูขวางตาไปซะหมดนะคะ อย่างต่อไปสารที่4ลองดูค่ะว่าคุณผู้ฟังมีอยู่หรือเปล่าหรือว่าขาดอยู่หรือเปล่านะคะสารออกซิโทซินนะคะซึ่ง สารนี้เรียกว่าสารฮอร์โมนแห่งความรัก เขาจะช่วยสร้างความผูกพัน ความไว้วางใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
และอีกหนึ่งสารค่ะ อันนี้ทุกคนจะต้องรู้จักและได้ยินกันอยู่ดี นั่นก็คือเอนโดรฟินนะคะ ซึ่งสารนี้เนี่ยเขาจะลดความเจ็บปวดทางธรรมชาติของร่างกาย ทำให้รู้สึกดีขึ้น หลังจากที่ร่างกายของเราได้มีความสุข ได้หัวเราะ ได้ออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ทีนี้พฤติกรรมที่จะช่วยกระตุ้นสารความสุขเนี่ยเขาได้หลั่งออกมามีอะไรบ้าง อย่างแรกคุณผู้ฟังก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยจะไปกระตุ้นสารโดพามีน เซโรโทนิน แล้วก็เอนโดรฟินนะคะ ให้เขาทำงานได้ดีมากขึ้น การสัมผัสการแสดงความรักนะคะ เช่นการพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ การกอดนะคะ ก็จะไปกระตุ้นสาร ออกซิโทซินนะคะ การพักผ่อน การหลับให้เพียงพอเนี่ยก็จะส่งผลต่อการหลั่งของสารเซโรโทนินนะคะ เป็นการฟื้นฟูระบบสมองนั่นเองค่ะ การรับประทานอาหารที่ดีต่อสมองไม่ว่าจะเป็นพวกถั่วต่างๆกล้วย
ค่ะ
ดาร์กช็อกโกแลต โอเมก้า 3 เนี่ยก็จะทำให้ มีการหลั่งสารที่มีความสุขออกมานะคะ การที่ทำให้ร่างกายทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยไปในทางบวก ก็คือรู้สึกว่ามีการตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วเมื่อทำสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะกระตุ้นสารโดพามีนเนี่ยให้ร่างกายออกมานะคะ หรือบางคนจะบอกว่าการนั่งสมาธิ
อืม
ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของสารเซโรโทนินทำให้จิตใจของเราได้มีความสงบเยือกเย็นมากขึ้น
ค่ะ
ทีนี้สารแห่งความสุขเนี่ย เขาจะมีผลต่อสุขภาพเราอย่างไรบ้าง ลดความวิตกกังวลค่ะ ลดความเครียด ทำให้เรานอนหลับได้ดีมากขึ้น สร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราได้มากขึ้น กระตุ้นสมองให้สมองของเราเนี่ย ตัดสินใจได้ดีมากขึ้น คิดบวกได้ดีมากขึ้น แล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ถือว่าถ้าเกิดว่าเรามีสาร4ตัวเนี้ยอยู่ในร่างกายของเราแล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะบริหารจัดการให้ทั้ง4สารเนี่ยอยู่ในความสมดุลของร่างกายของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็จะมีความสุข ตัวเราด้วย คนรอบข้างด้วยก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้น ไม่รู้จะสร้างความสุขจากอะไร สร้างความสุขจากตัวของเราเองนี่แหละค่ะ คุณผู้ฟังหาสิ่งที่ชอบแล้วก็ไปหาสิ่งที่ใช่ค่ะ
ค่ะก็คนที่มีความสุขเขาจะแสดงออกมาทั้งสีหน้าแววตาแล้วก็ผู้คนรอบข้างใครๆก็อยากอยู่ใกล้อ้ออยากอยู่ใกล้ๆคนที่มีความสุขกันทั้งนั้นนะคะ
สัมผัสได้นะ ค่ะ แต่ว่าแยกให้ออกระหว่างมีความสุขในระดับพอดีด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง
<chuckles>
แต่ถ้าเกิดบางคนมีความสุขที่แบบสุขไม่จริงอ่ะมันก็ดูออกนะ แต่ว่า
<chuckles>
ก็อย่าให้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ขอให้มีความสุขจากตัวเราจริงๆจากภายในค่ะ
ค่ะ จากภายในเนาะ
ค่ะ
ค่ะหมดเวลาลงแล้วกับคุณผู้ฟังกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่พร้อมกับสาระดีๆทางด้านสุขภาพแบบนี้ทาง FM 89.5 Innovation for Life ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนรีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ